ไปนะครับผมนะกับ ซี พี ไนน์ Bounty Fest ครับผมซึ่งมีทั้งหมด ห้าร้อย เพชรนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้มาดูว่าเพื่อนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็น ไอ ดี หลักของผม แต่ผมกำลังจะมาบอกความจริงให้กับเพื่อนๆครับ ว่าจริงๆแล้ว ไอ ดี นี้ไม่ใช่ ไอ ดี ของผม กลุ่ม One Piece Bounty Rush ที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative และนี่คือเกม Onepiece Bountyrush นั่นเองนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนั่นเองนะฮะคลิปนี้นะครับผมเราจะกลับมาสุ่มกาชากันนะครับผมแน่นอนมีตัวใหม่ทั้งทีพี่ต้อก็จัดไปนะครับผมนะกับ ซี พี ไนน์ Bounty Fest ครับผมมีในเรื่องของ BLUENO ฮะ ซี พี ไนน์ นะครับผมเป็นสายวิ่งนะครับผมวิ่งสีฟ้านะฮะแล้วก็เป็นหมัดเขียวนะครับผมนั่นคือ JABRA นั่นเองนะโอ้เป็นสองตัวละครที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้นะครับผมล่าสุดเลยทีเดียวก่อน ห้าจุดห้า ปีนะฮะต้องบอกเลยว่าน่าสนใจสำหรับ passive ของเขามากๆนะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวกันถ้าเราได้นะฮะซึ่งมีทั้งหมด ห้าร้อย เพชรนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้มาดูว่าผมจะได้หรือเกลือนะครับผมแต่นะครับผมก่อนอื่นเพื่อนๆคงจะเห็นในจุดที่ผมโพสต์ไปนะครับผมนะก็คือโพสต์ในเพจว่า เก้า เหตุผลนะครับผมที่ผมจะไม่สุ่ม ซี พี ไนน์ นั่นเองนะครับทีนี้ก็คงจะมีคนถามนะครับผมว่าอ้าวแล้วมันเกิดคลิปนี้ได้ยังไงนี่ ไอ ดี พี่ต้อหรือเปล่าเดี๋ยวผมมีความจริงเรื่องหนึ่งจะบอกก่อนที่ผมจะสุ่มครับ เพื่อนๆครับผมมีความจริงที่ผมจะบอกเพื่อนๆว่าผมไม่ได้ผิดคำพูดจากการที่ผมโพสต์นะครับผมเพื่อนๆเห็น ไอ ดี ผมใช่ไหม เค พี แล้วก็ Bad Boy นะครับแต่เป็นกับหัวนะ เพื่อนๆอาจจะเข้าใจว่ามันเป็น ไอ ดี หลักของผมแต่ผมกำลังจะมาบอกความจริงให้กับเพื่อนๆครับ ว่าจริงๆแล้ว ไอ ดี นี้ไม่ใช่ ไอ ดี ของผม ผมพูดที่แรกนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจ แล้ว ไอ ดี นี้จริงๆแล้วที่พี่ต้อเล่นมาทั้งหมดมันคือของใคร มันคือ เจ้าของที่แท้จริงนะครับ มันคือตัวฉันอีกคน เว็บ ZOMBIERUSH เว็บสุ่มกาชาไอดีดองเพชรอันดับหนึ่งของ opbr ขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ บาทลุ้นรับ ไอ ดี ดองเพชรมากถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียว เข้ามาสุ่มกันเยอะๆมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวจะทำการมาสุ่มกันนะครับผมแต่ก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดคุณอยากเติมบัตรทองราคาถูกนะครับผมเพิ่มเรทนะฮะเติมถูกต้องเฟซวัยรุ่นดูไบเท่านั้นเลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมเติมถูกเติมไวต้องวัยรุ่นดูไบเท่านั้นผมใช้บริการร้านนี้ประจำอย่าลืมว่าลูกค้าใหม่บอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะฮะ นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนนะอัตรา rate drop ของเราฮะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะไม่ต้องทำการพูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวทำการสุ่มเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะไปพบกับผู้สนับสนุน ไอ ดี ดอมเพชรมหาเทพดอมเพชรครับผม ลดแลกแจกแถมมหาเทพดอมเพชรตอนนี้ลดกระหน่ำ summer sale ทักไปหาเฟซ Nut Ruttapol ได้เลยหลักสิบบาทก็ลดราคานะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้สำหรับใครหาดีดอมเพชรต้อง Nut Ruttapol มหาเทพดอมเพชรเท่านั้น เอาละครับเดี๋ยวมาทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะแต่ว่าผมมีบัตรทองทมินนะครับผมนะจะได้ไม่ต้องใช้เพชรนะเติมถูกนะครับผมนะเลยจัดซะหน่อยนะครับผมสำหรับบัตรทองนะครับผม rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ BLUENO กับ JABRA ครับมาดูว่าคลิปนี้ผมเปิดทั้งหมดสองใบนะครับผมนะเอ้ยมันมีสามใบเหรอเดี๋ยวก่อนนะเออผมเปิดแค่สองใบพอนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าสองใบนั้นผมจะได้หรือเปล่านะครับผมนะโอเค มาเลยวัยรุ่นนะเปิดมาขอทองหมดเลยได้ไหมอือหือเออเฮ้อสามสองเรียบร้อยนะครับผมเอาแล้วฮะขอภูทองจัดไปนะโอเคเพื่อนๆครับเดี๋ยวก่อนที่ผมจะทำการคลิกนะผมจะแก้เคล็ดครับคลิปนี้ถ้าสมมุติว่าผมได้ตัว legend ใหม่ ผมจะทำเป็นเหมือนว่าผมเกลือ แต่ถ้าเกิดผมได้ตัว กากๆผมจะเฮ้ยสุดยอดนะฮะรู้กันนะ <laughs> มันเป็นการแก้เคล็ดครับตัวไหนที่เราอยากได้หรือไม่อยากได้ มันจะอยากได้มันจะไม่ออกเลยเออเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมจะได้ตัวอะไรครับอือมาแล้วฮะยี่สิบตัวนะฮะสำหรับสองใบนะครับผมที่มีสามใบผมผมผมเพิ่งเห็นนะผมผมไม่ได้สังเกตนะครับผมโอเคจัดไปครับตัวแรกอ่าตัวยอดเลยนี่แหละโคล่าที่ฉันต้องการโคล่าที่ฉันต้องการเออนะฮะโอ้ย เออมานะได้โคล่าเว้ยเฮ้ยทำบูตัน เออนี่แหละสุดยอดเลยเอาละฮะตอนนี้แหละฮะยังไงภูทองเลยนะเฮ้ยอือยังไง แต่ไม่อยากได้หรอกเออไม่อยากได้หรอกอ่าสายวิ่งนะครับผมน่าจะใครใครจะอืมบูโน่ไม่ เฮ้ย ไม่อยากได้เลยนะฮะ ไม่อยากได้เลยนะครับโอ้ ได้บูโน่ครับ เฮ้ยใบแรกก็เกลือนะครับผมเดี๋ยวไปดูใบที่สองกันนะฮะเดี๋ยวไปดูใบที่สองกันก็ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่วะไม่เอาได้ไหมเออไม่ต้องมานะครับหน้าตู้ไม่ต้องมาเอาสามสองอีกแล้วนะภูยังไงฮะภูเป็นภูทองอีกแล้วนะครับผม เฮ้ยไม่ดีเลยนะฮะ <laughs> เอ้ย สองใบภูทองหมดเลย อืม ไม่อยากได้เลยไม่เอานะจาบาไม่เอาอย่ามาเลย อืมอย่ามาเลยนะขอร้อง อืม ไม่อยากได้ครับผมเอามาก็ไม่ได้เล่นหรอกจริงๆอืม อ่ะยังไง ได้หรือเปล่าอืม สายมาด สองใบครับ สองใบได้สองตัว เอาละครับ คลิปมันจะจบไวไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการใช้เพชรสุ่มด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับผมนะ เพราะว่าผมจะน่าจะเอาการันตีบัตรดำนะฮะ เดี๋ยวไปเราใจให้ผมหน่อยนะครับผม ก่อนที่ผมจะเปิดกด subscribe ด้วยนะ เออ ลงทุนให้เห็นเลยนะครับผม กด subscribe ให้หน่อยนะ ผมขอแค่อย่างละตัวก็ได้นะครับผม ขอแค่อย่างละตัวนะ จะได้ยัดมีเศษยัดเลเวลแปดสิบเอามารีวิวนั่นเอง โอ้โห มาแล้วครับผม กล่องทองและเป็นว้าวทองหมดเลยหรือเปล่านะ แล้วเป็นสามสองด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย นี่มันอะไรกันนี่ ภูดำ ภูดำปีเลย เออ เออ แล้วไหนบอกไอ้นี่ โอ้โห บลูกนะฮะ เออ ได้ได้ได้บลูกก็ได้วะ กดข้ามทมินเลยนะครับผม เรียบร้อยนะ ได้บลูกมาตัวนึง yes ถุย ไรนะครับผม โอเค นี่ข้ามเลยนะฮะ อืม เกลือยับยับ รู้นะฮะ จี เอ็ม ช่วงนี้นะ อ้าว เฮ้ย ทองหมด ยังไง ผู้ทองเรียบร้อยครับผม หนึ่งตัวหรือเปล่า นะ ขอเป็นใครก็ได้นะครับผม สายโล่เฉยไม่เอา โอ้โห บูเล่นะ ไม่เอา บูเล่ เวน เออ เฮ้ย มีตัวเดียวเองเหรอ บูเล่เหรอ หลุดเลทเกิน แล้วเป็นสายมัด โอ้โห สายมัดเป็นใครครับ อืม โบอาผมได้มาแล้วนะ เวลร้อยไปแล้วนะครับผม โอ้โห บูเล่ เวลแปดสิบ ขอทองหน่อยมาวัยรุ่น เออ แล้วยังไงเนี่ย วัยรุ่นดูไบนะครับผม นี่ไง ทองหมดเลยจะเป็นใครครับผม โอ้โห ของจริงว่ะ ตัวตึงว่ะ ตัวตึงว่ะ นี่มันใช่เลยนะเนี่ย เออ วันนี้แล้วเป็นสายวิ่งนะครับผม นั่นก็คือบรูโน่นั่นเอง คาราบาวนะครับผม คาราบาว โอ้โห คาราบาวแดงนะฮะ คาราบาว บัวลอย เจ้าเพื่อนยาก ทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ ขอจาบรายหนึ่งตัวละกัน วัยรุ่นเอาแล้วฮะ แม่กองทองอีกแล้วนะครับผม เป็นธงทองนะครับผม สามสอง จี อาร์ หรือเปล่า เป็นยี่สิบเจ็ดนะฮะ โอ้โห ยี่สิบเจ็ด ภูทองหรือเปล่า ภูทองครับผมมีลุ้นนะ จาบรามาหนึ่งตัวนะ เราก็จะได้รีวิวนะครับ เป็นสายลอยแล้ว สายวิ่งแล้วนะครับผม โรบินไม่เอานะฮะ ยี่สิบเจ็ด และเป็นแฟรงกี้นะครับผม และเป็นสายวิ่งครับผม คือบรูโน่อีกแล้วหรือเปล่า โอ้โห บรูโน่อะไรวะเนี่ย แม่ออกเยอะอยู่นะครับ เป็นรีเจน โอ้โห ไม่มีตี้เลยนะ ดวงดีเกินไง ดวงดีเกินไม่มีตี้เลยนะฮะ โอเคนะครับผม เหลืออีกสองร้อยเพชรนะ มาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า การันตีหรือเปล่านะ โอ้โห กดข้ามทมินคายะ ขยะมาทำไมเฮ้ยเพชรมันพอการันตีไหมวะเนี่ย ผมดูทรงแล้วเหมือนจะไม่พอนะฮะเหมือนจะไม่พอนะครับผมโอเคไม่พอการันตีป่าวะ ผมคำนวณผิดนะครับคำนวณผิดไปนิดหนึ่งนะฮะ โอเคเอออีกตัวหนึ่งไปวัยรุ่นเออเป็นผู้แดงนะครับผมแม่ขอJABRAหนึ่งตัวได้ไหมไม่ขอเยอะขอJABRAไม่ขอเยอะจริงๆขอไม่ขอเยอะฮะขอJABRAหนึ่งตัวนะเราจะไม่เปิดต่อแล้วแล้วเป็นสายมัดนะครับผมนั่นก็คือJABRAหรือเปล่าวัยรุ่นโอ้โห ไม่ใช่นะเป็นไคโด โอ้โหและเป็นสายโล่นะครับผมไม่มีใครเลยทั้งนั้นนะสายโล่ไม่มีในตู้ไม่มีไม่อยากได้โอ้โหเป็นนามิครับผมนามิเลเวลจะร้อยแล้วนะโอ้โหนี่ผมยังไม่ได้การันตีนะครับผมนะเฮ้ยเหมือนต้องเติมอีกใบหนึ่งเปล่าวะ ผมงงนะเหมือนต้องเติมอีกใบหนึ่งนะผมมันไม่ได้การันตีไงผู้โอ้โหผู้แดงกดข้ามเลยครับผมอือหือเป็นคูมะนะฮะ โอ้ต้องเปิดอีกหนึ่งรอบนะครับผมห้าสิบเพชร อีกห้าสิบเพชร
A few minutes later.
โอ้โหเรียกว่าเสียเวลาเพิ่มเลยนะฮะเพราะว่าผมไปทำการเติมบัตรทองมานะครับผมก็ นี่ครับผมได้มาอีกหนึ่งใบนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดการันตีกันนะครับผมมาดูว่าจะได้ตัวอะไรนะครับบัตรทองมาดูกันผมโชคดีแล้วนะได้อย่างละใบนะได้อย่างละตัวนะครับผมเดี๋ยวมาดูบัตรทองใบที่สามครับว่าจะได้ตัว BLUENO หรือว่าจะเป็นJABRAนะครับผมโอ้โหบัตรทองถือว่าใช้ได้นะฮะวันนี้ไม่เกลือเลยนะครับผมใช้ได้นะโอเคเป็นสายวิ่งก่อนนะครับผมหลุดเลทมาเป็นบรูโน่อีกแล้วนะครับผมเรียบร้อยออกตัวเดียวหรือเปล่าเฮ้ยอย่างนี้มีโอกาสได้JABRAตอนนี้บรูโน่ผมเลเวลเลเวลแปดสิบแล้วนะฮะเออใช่ไหมเลเวลแปดสิบแล้วนะครับผมเหลือJABRAอีกหนึ่งตัวขอJABRAอีกหนึ่งตัวถือว่าโชคดีนะ ไม่งั้นสามใบผมก็ได้สี่ตัวนะครับผมมาดูกันนะและเป็นสายหมัดนะครับผมนั่นก็คือJABRAหรือเปล่าฮึบโอ้โหเป็นโคอาล่านะครับผมนะอืมยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับผมมาดูกันแล้วผมจะได้การันตีได้ตัวหนึ่งนะครับผมโอเคผมต้องการJABRAหนึ่งตัวนะฮะโอเคสายหมัดครับผมJABRAจัดไปวัยรุ่นโอ้โหใครวะเนี่ย JABRAโอ้โหตกใจจำเงาไม่ได้ <laughs> เรียบร้อยนะครับผมJABRAเลเวลเจ็ดสิบฮะโอเคผมยัดเศษรีวิวได้เลยนะครับผมและหมดหรือยังนะฮะยังไม่หมดนะโอ้โหช็อตนี้ยังไงปึ๊บเป็นJABRAอีกแล้วโอ้โหเศษไม่เสียเลย โอ้โห โอ้โห ได้โคตรเยอะนี่ยังไม่รวมการันตีนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ บัตรทองโคตรคุ้มเลยอะ โอ้โห โอ้โหถือว่าหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมสำหรับรีเจนใหม่ผมมีรีวิวทั้งหมดสองตัวเลยนะครับผมถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปรีวิวนะครับผมกด subscribe กดติดตามไว้นะครับผมอยากรู้แนวทางการเล่นคลิปนี้มีทุกตัวละครเพื่อนๆได้ดูนะครับผมอย่างนั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ